I left a note on my bedpost, so not to repeat.
และสำหรับพี่ๆนักแข่งท่านใดนะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากจะมาจัด meeting นะคะ ก็สามารถที่จะมาจัดที่นี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอาหารการกินเขาเนี่ยครบจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอารมณ์ความสนุกเนี่ยไม่แพ้กันเลยค่ะ อ๋อ โทษทีนะคะ พอพอดีนึกว่าเป็นไมค์เห็นกลมๆเหมือนกัน อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่ในห้องของคาราโอเกะที่บูโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าใครเนี่ยที่อยากจะ dance แต่ว่าอาย เออ ก็มาที่นี่ได้เลย แล้วก็เหมาะกับการสังสรรค์มากไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปใหญ่มาได้หมดเลย หรือว่าใครเนี่ยที่บอกว่าเอออยากจะเล่นโบว์ลิ่งแต่ว่าอายไงล้างท่อแบบอ้อมไปเมื่อกี้เขาก็มีห้องส่วนตัวให้เล่นเช่นเดียวกันค่ะ